สวัสดีครับ วันนี้จะพา ท่านผู้ชมมาพบกับ แปลง ดอกไม้ครับ บ้านเราเรียกว่าแปลงดอกรัก เจ้าของปลูกพร้อมกับแปลงกุหลาบ นี่ครับ แปลงดอกรักแล้วก็ เจ้าของปลูก มะนาวโฮ แปลงดอกรักเอาไว้ขายทำพวงมาลัยนะครับ ดู ยาที่เหลือ ต้นมะนาวโหครับ ได้ผลครับ เจ้าของปลูกดอกรักด้วย ดูครับ ท่านผู้ชม ดูต้นมะนาวโห ฉีดไปสองครั้งนี่ครับ ลูกกับใบเท่ากัน ดูครับ ต้นมะนาวโห ครับได้ผลเกินคาด นี่กำลังออกใหม่อีก ครับ ดูหนึ่งต้นครับ เขาปลูกอยู่ในแปลงดอกรัก ดูครับมะนาวโห เป็นไงครับ ลูกใหญ่แล้วก็ดก ดูครับต้นมะนาวโห เจ้าของภูมิใจ ครับโทรไปตามให้มาถ่ายวิดีโอดูว่า งามแค่ไหน หมดแรง ไปถึงไหนวันนี้ <laughs> ไปถึงไหน
อะไรนะ
ว่าไปเลี้ยงถึงไหน
พูน ไกลมาก
ดูครับ มะนาวโห ดูผลผลิต เจ้าของใช้นาย่าแอโต้ เนี่ยครับ นาย่าแอโต้ นาย่าแอโต้